แพทย์หญิงนวินดาเจียมบุญศรีผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดเผยโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้เปิดบริการตรวจเชื้อโควิด -19 สำหรับผู้ที่ผ่านการสอบสวนว่ามีความเสี่ยงหรือมาจากพื้นที่เสี่ยง 18 จังหวัดตามประกาศของจังหวัดอุบลราชธานีโดยจุดที่ตั้งตู้ความดันบวกสำหรับเก็บตัวอย่างก่อนส่งตรวจตั้งอยู่อาคารผู้ป่วยนอกเดิมโดยจุดบริการดังกล่าวเปิดตรวจทุกคนที่ได้รับการสอบสวนโรคจากกระทรวงสาธารณสุขว่ามีความเสี่ยงหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงโดยที่ผ่านมาช่วงเดือนเมษายนตรวจไปแล้วกว่า 100 เคสสำหรับประชาชนที่มีความกังวลมีอาการเข้าข่ายหรือเดินทางมาจาก 18 จังหวัดตามประกาศของจังหวัดอุบลราชธานีสามารถติดต่อเข้ารับการสอบสวนได้ตามโรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อเข้าสู่กระบวนการตามระบบ
สวัสดีค่ะ ณ จุดนี้นะคะก็เป็นจุดบริการ ARI Clinic ของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ จุดตรงนี้จะตั้งอยู่ในอาคารผู้ป่วยนอกเดิมนะคะ จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับปั๊มปตท.นะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่โล่งนะคะ เราจะติดตั้งตู้ความดันบวกสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจในคนที่มีประวัติสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อนะคะ คนที่มีประวัติสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อ จะเป็นลำดับแรกที่เราจะนำเข้ามาสู่กระบวนการตรวจนะคะ ซึ่ง ทุกๆคนที่ได้รับการตรวจนี้จะต้องผ่านกระบวนการสอบสวนโรคก่อนตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นระลอกของช่วงเดือนเมษายนนะคะ ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการตรวจไปแล้ว100กว่าเคสค่ะ ค่ะสำหรับประชาชนที่มีความกังวลนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมีอาการ ที่เข้าได้นะคะ แล้วก็รวมถึงท่านมีประวัติเดินทางมาจากจังหวัดที่เสี่ยงนะคะ ซึ่งตรงนี้อุบลราชธานีก็จะระบุไว้ 18 จังหวัด ตามคำสั่งของท่านผู้ว่านะคะ เมื่อวันที่ 18 เมษายน แล้วก็รวมถึงผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อตามไทม์ไลน์ที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะมีการแจ้งในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยท่านสามารถติดต่อเข้ารับการตรวจนะคะที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือถ้าเกิดว่าเป็นของโรงพยาบาลมหาลัยเอง เราก็จะดูแลประชาคมในมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอาจารย์หรือบุคคลใกล้เคียงที่อยู่บริเวณรอบรั้วของมหาวิทยาลัย ก็เข้าสู่กระบวนการรายงานตัว สอบสวน แล้วก็นัดหมายเพื่อเข้ารับการตรวจค่ะ เพราะว่าการตรวจเมื่อตรวจแล้วอาจจะต้องดูว่ามีอาการเมื่อไหร่ควรจะตรวจวันไหน แล้วควรจะตรวจรอบ2อีกครั้งเมื่อไหร่ค่ะ
สำหรับห้องตรวจเชื้อความดันลบหรือบวกแบบเคลื่อนที่ทำให้สามารถสร้างระบบการดูแลผู้ป่วยแยกโรคและเก็บกักเชื้อได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยนวัตกรรมนี้จะช่วยลดความเสี่ยงและเสริมความมั่นใจในการปฏิบัติงานให้ทีมแพทย์รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์การทำงานด้วยระบบควบคุมความดันอากาศจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอากาศที่ไหลเข้าหรือออกจะถูกดูดหรือเป่าผ่านเครื่องปรับความดันและระบบกรองอากาศระดับฮีป้าจึงมั่นใจได้ว่าอากาศที่กรองมีความสะอาดปลอดภัยทั้งภายนอกและภายใน นอกจากนี้ยังออกแบบโครงสร้างทุกชิ้นให้แข็งแรง มีพลาสติกเป็นส่วนประกอบหลักเนื่องจากมีน้ำหนักเบา แต่คงความแข็งแรงทนทาน ติดตั้งหรือถอนได้ง่าย และเคลื่อนย้ายสะดวก ถือเป็นนวัตกรรมทางเลือกสำหรับโรงพยาบาล เพื่อช่วยปกป้องบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อปกป้องพวกเรา